สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพคุณคำโอเคนิติเทพโอเคแฟนคลับครับ สัปดาห์สุดท้ายของเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก หรือ สองพันยี่สิบสาม ในประเทศไทย มีภาพยนตร์เข้าใหม่มากในเครือเมเจอร์ถึง แปด เรื่องนะครับ นี่พี่โอไม่ได้ไปสำรวจดูเครืออื่นนะ เพราะว่าในเครืออื่นสัปดาห์อื่นสัปดาห์ก่อนหน้านี้ก็มีหนังเข้าเฉพาะเจาะจงที่ไม่เข้าในเมเจอร์เหมือนกัน เท่ากับว่าครึ่งเดือนหลังของเดือนมิถุนายนนี้มีหนังเข้ามาก มากจน มากจนแม้แต่คนที่ทำยูทูบเบอร์สายที่ต้องดูหนังแล้วเอามาคุยให้ฟังเนี่ยดูไม่ทันนะครับ นอกจากไม่ใช่ว่าแค่รีวิวไม่ทัน คือดูไม่ทันจริงๆ และเรื่องที่เราจะคุยกันในวันนี้ก็คือเรื่องนี้ The Wandering Earth Part ทู นะครับ ชื่อภาษาไทยว่าฝ่าวิกฤต มหันตภัยพายุสุริยะ หรืออะไรถูกไหม เพลิงสุริยะครับ ไม่ใช่พายุ ก็เป็นหนังที่เข้าฉายในประเทศไทยปีนี้ แต่ว่าเป็นหนังของปีที่แล้วที่เมืองจีนนะครับ เรื่องนี้มีด้วยกันมาสองภาคแล้ว ภาคแรกในเมืองจีนนั้นถือว่าประสบความสำเร็จสูงมาก คือทำรายได้ทั่วโลก โดยเฉพาะประเทศจีนเนี่ยก็เกือบก็เกือบเกือบทั้งหมดแหละ รายได้ทั้งหมดเกือบจะเป็นของประเทศจีนประเทศเดียว คือ ทำไปได้ เดี๋ยวพี่โอ กดอันนี้มานะครับนี่ หกร้อยเก้าสิบเก้า ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ เป็นหนังที่มีรายได้สูงมาก เป็นหนังที่อยู่ในประเภท adventure ผจญภัย แอคชั่น ไซไฟ และตื่นเต้นระทึกขวัญ thriller เรื่องนั้นไม่ได้เข้าฉายในประเทศไทย แล้วก็ฉายน้อยประเทศในโลก ในอเมริกาก็ฉายนิดเดียว ทำรายได้นิดเดียว คะแนนก็ไม่ได้สูง คะแนนอยู่ที่ ห้า กว่าๆเท่านั้นเอง นำแสดงโดยพระเอกคนเดิมครับ คืออูจิงนะครับ แต่คนนี้โอจิง ชื่อผู้กำกับพี่โออ่านยาก <laughs> อ่านไม่ออกก็ขอข้ามไปแล้วเดี๋ยวไปค้นหาใน เอ่อ Google ไอ เอ็ม ดี บี อะไรกันเองนะครับ หรือเดี๋ยวถ้าพี่โอมีเวลาเมื่อไหร่ก็ตามที่มีเวลาพี่โอก็จะเขียนบรรยายตามท้าย หลังจากที่โพสต์คลิปไปแล้ว สักพักหนึ่งถ้าสมมุติว่าคลิปได้รับความนิยมสูงมีผู้ชมมากเนี่ย พี่โอก็จะค่อยๆใส่คำบรรยายไปเรื่อยๆเกี่ยวกับภาพยนตร์หรือเกี่ยวกับสิ่งที่พูดในแต่ละคลิป เรื่องนี้ในประเทศไทยเอาเข้ามาฉายโดย Right Beyond นะครับ ก็ฉายอยู่ใน ฉายพร้อมๆกับเรื่องอื่นที่เข้ามาในสัปดาห์เดียวกัน คือสัปดาห์รองสุดท้ายของเดือนมิถุนายนเนี่ย สัปดาห์นั้นเข้ามาประมาณ หกเจ็ด เรื่อง แล้วเมื่อ หกเจ็ด เรื่องเนี่ย มันก็เลยต้องแบ่งกันไปให้หนังเรื่องใหญ่ๆ ครองโรงใหญ่ ครองสาขาใหญ่ เรื่องนี้ก็เลยได้สาขาน้อย ได้โรงฉายน้อย เท่านั้นยังไม่พอ ยังต้องแบ่งเป็นสองเวอร์ชัน คือเวอร์ชันภาษาไทยกับเวอร์ชันภาษาจีน ซึ่งคนเราปกติคนไทยถ้าดูหนังจีนก็จะชอบเวอร์ชันที่เป็นภาคไทยมากกว่า แต่เนื่องจากพี่โอเป็นคนที่ชอบ ดูหนังภาษาต้นฉบับนะครับ ไม่ได้รังเกียจภาคไทยนะ แต่ว่าถ้ามีต้นฉบับให้เลือกพี่โอก็จะเลือกดู เพราะว่าการแสดงของดาราเนี่ย เวลาสมมติดาราเหนื่อย ดาราเจ็บ ดาราประมาณนี้ คือ คือถ้าเขาแสดงสมจริง คำพูดหรือเสียงเขาก็จะออกมาจริง แล้วเราก็จะได้อารมณ์ตามนั้น มันไม่เหมือนนักพากย์ที่นั่งอยู่เฉยๆในห้องแอร์แล้วก็แค่แกล้ง แกล้งใส่อารมณ์ในน้ำเสียง มันไม่ได้รู้สึกจริง เพราะฉะนั้นพี่โอถึง ไม่ดูหนังพากย์ไทยนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าเราศึกษาเราชอบศึกษาภาษาต่างประเทศ เราก็อยากจะรู้ภาษาต้นฉบับ แล้วในเรื่องนี้พี่โอว่าสำคัญมากกับการที่จะได้ดูภาษา ต้นฉบับ เนื่องจากว่ามันเป็นวิกฤต มันเป็นหนังหายนะนะครับ วิกฤตระดับนานาชาติ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้มีแต่คนจีน มันจะมีคนต่างชาติ คนฝรั่ง คนเอเชีย มาอยู่ในเรื่องเต็มไปหมด และแต่ละคนก็จะพูดภาษาของตัวเอง เราก็จะรู้ว่าตัวละครตัวนี้พูดภาษานี้ ตัวละครตัวนี้พูดภาษานี้ อาจจะพูดภาษาดั้งเดิมของตัวเอง หรืออาจจะพูดภาษาเพื่อสนทนากับคนอื่น เชื้อชาติอื่น หมายถึงว่าคนฝรั่งอาจจะพูดภาษาจีนก็ได้ ซึ่งสิ่งนี้เราจะไม่มีวันได้รับรู้ในเวอร์ชันพากย์ไทย เพราะว่าพากย์ไทยทุกตัวละครถ้าอัตราส่วนเหมือนเหมือนกันเท่าๆกัน เขาก็จะพากย์ไทยเหมือนกันหมด โดยที่คนไม่ต้องอ่านซับเลยนะครับ ก็อันนี้พี่โอไม่รู้ว่าพูดถูกหรือเปล่านะ เพราะพี่โอไม่ได้ดูเวอร์ชันภาษาไทย แล้วในวันที่พี่โอไปดูเนี่ย เนื่องจากหนังเรื่องอื่นมีเยอะมาก กว่าจะได้ดูเขาก็ถอดเวอร์ชันภาษาจีนไปหมดแล้ว เหลืออยู่ที่เดียวตอนแรกว่าจะดูสุขุมวิทก็ไม่ทันนะครับ เขาถอดไปวันจันทร์วันอังคารไม่ได้ดู ก็ต้องถอไปดูถึงไอคอนสยาม แล้วก็กะว่าจะมาทำคลิปในวันต่อมา แล้วพี่โอก็ติดรอบสื่อติดภาพยนตร์เรื่องอื่นๆ จนในที่สุดวันพุธก็เป็นวันสุดท้ายของภาพยนตร์เรื่องนี้ แต่ มันน่าเสียใจมากเลยหนังดีขนาดนี้ฉายแค่สัปดาห์เดียว แล้วก็ฉาย แค่ไม่กี่รอบไม่กี่สาขา แล้วถ้าพี่โอจะไม่ได้เอามาบรรยายให้ฟังไม่ได้เอามาพูดไม่ได้เอามาบอกต่อว่ามันดีขนาดนี้ พี่โอก็จะรู้สึกเราอุตส่าห์ถ่อไปถึงไอคอนสยามนะค่ารถไปกลับก็เกินร้อย นี่รถโดยสารสาธารณะนะครับ แล้วหนังที่เราชอบขนาดนี้เราจะอึดอัดเก็บเอาไว้กับตัวเองมันก็ยังไงยังไงอยู่ก็เลยเอามาถ่ายทอดว่าเรื่องนี้พี่โอชอบมากถ้าใน ไอ เอ็ม ดี บี และในเว็บมะเขือก็ให้คะแนนสูงนะครับเดี๋ยวพี่โอจะเปิดให้ดูตอนนี้ไม่ต้องมีรูปประกอบและใช้วิธีนี้แหละ นี่ ในเว็บมะเขือเนี่ยภาคที่แล้วได้คะแนน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากนักวิจารณ์แล้วก็ภาคนี้ได้ถึง เจ็ดสิบเก้า จาก นักวิจารณ์เช่นเดียวกันนะครับในเว็บมะเขือส่วนของประชาชนใน ไอ เอ็ม ดี บี ภาคนี้ได้สูงถึง เจ็ดจุดหนึ่ง เต็ม สิบ โดยเฉลี่ย ในขณะที่ภาคที่แล้วได้เพียง ห้าจุดเก้า แสดงว่ามันดีขึ้นกว่าเดิมมากแต่ว่าทางเรื่องรายได้นี่ดูเหมือน Box Office Mojo ไม่ได้อัปเดตนะครับก็เลยไม่ทราบว่าจะได้ไปเท่าไหร่แต่เห็นข่าวว่าก็สู้ภาคที่แล้วไม่ได้แต่เนื้อเรื่องเนี่ยเขาพยายามจะเดินไปข้างหน้าก็คือว่ามันจะมีมหันตภัยครั้งใหม่ที่จริงมหันตภัยครั้งนี้มันไม่ใช่เพลิงสุริยะเพลิงสุริยะน่าจะเป็นครั้งแรก เนื้อหาก็จะประมาณว่าดวงอาทิตย์ใกล้ถึงคราวแตกดับแหลกสลายนี่คือรูปปกของภาคแรกนะครับ และนี่ก็คือ เรื่องที่พี่โอพูดว่าจะบอกว่ามันใกล้เคียงกันคือเรื่อง Sunshine ของฝรั่ง ของทางอเมริกันของฮอลลีวูด เรื่อง Sunshine เนี่ยดวงอาทิตย์แตกดับแหละคือดับดับไปเฉยๆ แล้วโลกก็เข้าสู่ความมืด ความหนาวเย็น นักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งก็ต้องไปจุดไฟที่ดวงอาทิตย์เหมือนไปกดปุ่ม ปืนฉีดแก๊สอะ ฉีดหัวแก๊สให้ให้ไฟมันติดอะนะครับก็ เรื่องนี้ไม่ประสบความสำเร็จแต่เรื่องนี้ประสบความสำเร็จเพราะว่ามันเหมือนกับสอดคล้องกับหลักวิทยาศาสตร์ว่าถ้าดวงอาทิตย์ถึงจุดดับจริงๆแล้วดวงอาทิตย์มันไม่ใช่จะมืดจะดับไฟดับไปเฉยๆดวงอาทิตย์จะขยายตัว แม้แต่เปลวไฟอ่อนลงแต่ขยายตัวแต่ถึงไฟจะอ่อนก็สามารถกลืนกินดาวบริวารดาวดวงแรกๆเข้าไปได้แล้วก็จะกลืนกินมาถึงโลกและความร้อนก็ยังพอที่จะทำให้สิ่งมีชีวิตทั้งหมดตายลงได้ เรื่องนี้ที่ว่าไม่ซ้ำกับฮอลลีวูดพี่โอว่าไม่ซ้ำนะใครว่าซ้ำก็ลองคอมเมนต์มาดูนะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันพี่โอว่านี่เป็นความแปลกใหม่มากโลกเรานำโดยประเทศจีนจึงต้องหาทางที่จะย้ายโลกขยับโลกออกห่างจากดวงอาทิตย์ นี่ก็คือ Wandering Earth เป็นคำศัพท์ที่เป็นภาษาอังกฤษชื่อเรื่องของเรื่องนี้นะครับโลกนี้ก็จะพเนจรร่อนเร่ไปเรื่อยๆแล้วดวงอาทิตย์ก็จะกินดาวบริวารไปเรื่อยๆในภาคแรกพี่โอไม่รู้จริงๆใครรู้ภาคแรกก็กรุณาบอกมาว่าภาคแรกเป็นอย่างไรบ้างแต่ภาคแรกดูจากคะแนนแล้วเราอาจจะไม่ต้องตามก็ได้นะครับบอกด้วยนะว่าถ้าจะหาสตรีมมิ่งดูเนี่ยจะดูได้ที่ไหนทางไหนช่องทางไหนบ้างเพราะพี่โอก็อยากดูซ้ำแล้วก็ถ้ามีก็อยากดูภาคแรกด้วยแต่เชื่อว่าจะมีภาคสามแน่นอนตอนที่ไปดูนี่คนดูก็ค่อนข้างเต็มนะครับแล้วหลายคนก็ดูรู้สึกว่ามีความสุขดีภาคแรกนั้นไม่รู้เอาเป็นว่าภาคนี้ เขาห่างจากดวงอาทิตย์แล้วการพยายามที่จะทำให้ตัวห่างจากดวงอาทิตย์ได้โลกต้องพ้นจากแรงดึงดูดของดวงจันทร์ด้วยเพราะว่ามัน มันสร้างความลำบากให้ต่อกันถ้ายังดึงดูดกันอยู่เพราะฉะนั้นก็จะมีปฏิบัติการ ผลักดวงจันทร์ออกไปก่อน แต่การผลักดวงจันทร์นั้นเกิดความเสียหายจากเกิดการจารกรรมจากใครก็ไม่รู้ไม่บอกซึ่งอาจจะบอกในภาคสามหรือท้ายภาคนี้ซึ่งถ้าพี่โอพูดพี่โอรู้แล้ว <laughs> ว่ามันเกิดจากอะไรแต่ว่าถ้าพูดไปมันจะเป็นการ spoil นะครับไม่อยาก spoil มันเป็นเรื่องที่ สืบเนื่องใหญ่มากคือนอกจากเหตุการณ์ผจญภัยในภาคแรกซึ่งไม่รู้ว่าเป็นอะไรแล้วทำรายได้เจ็ดร้อยล้านแล้วเนี่ยภาคสองมันก็ยังสนุกมากนอกจากจะต้องผลักดวงจันทร์เจอเหตุวินาศกรรมแล้ว ยังจะมี เหตุอื่นๆอีกในเรื่องหนังรัวชัดภาคแรกนะครับสองชั่วโมงห้านาทีภาคนี้เกือบสามชั่วโมงคือประมาณสองชั่วโมงห้าสิบสามนาที ยาวมาก แต่ว่ามันเต็มอิ่ม แล้วเรื่องราวก็แบ่งออกไปที่สองพระเอก คือมีโออูจิง โอจิง <laughs> โอจิงไม่เกี่ยว และหลิวเตอหัว ทั้งคู่เป็นนักวิทยาศาสตร์ โอจิงเนี่ย เอ้ย อูจิง เป็น เป็นนักบินนะครับ ปฏิบัติภารกิจคือ ไปกับกระเช้ากระสวยเป็นช่างอะไรพวกนี้ แต่ทางหลิวเตอหัวคำนวณเป็นนักคำนวณนะครับ ทำในออฟฟิศเกี่ยวกับพวกคอมพิวเตอร์ แต่เขาทั้งคู่ก็โดนขัดขวางตลอดเวลา ทีแรกก็เป็นหนังสนุกแอคชั่นธรรมดา เรื่องนี้เรื่องนี้ออกจะออกแนวดราม่าด้วยนะครับ แต่ว่าเขาจะตัดความระทึกขวัญออกไป หมายถึงหมวดหมู่ที่เขาจัดให้นะ มันสนุกมากทั้งในส่วนของโอจิง และในส่วนของหลิวเตอร์หัว ตามลุ้นตลอดเวลา แล้วมันไม่ใช่สนุกแค่นั้น ตอนท้ายๆเนี่ยที่แสดงให้เห็นถึงการผนึกกำลังกันของประชากรโลก ซึ่งแต่ก่อนนี้ก็อาจจะแตกแยกกัน มันทำให้เราเสียน้ำตาได้โดยไม่รู้ตัว คือคนจะมีความคิดเห็นเป็นสองอย่างในเรื่องนี้นะครับ นี่ประเด็นหลักอีกเรื่องนึง ก็คือคนที่มีความคิดที่อยากจะผลักโลกตามนโยบายจีน และกลุ่มของฝรั่งที่พยายามอยากจะอยู่ในโลกโดยเปลี่ยนตัวเองเป็นคนดิจิตอล คือคนที่มีชีวิตอมตะโดยไม่มีร่างกาย นี่ก็เป็นความขัดแย้งหนึ่งในเรื่อง และ ปฏิบัติภารกิจก็เป็นสิ่งสำคัญอีกหนึ่งในเรื่อง และศัตรูตัวร้ายที่สุดซึ่งเปิดเผยตอนท้ายเรื่อง ก็เป็นสิ่งสำคัญในเรื่องที่ทำให้พี่โอชอบเรื่องนี้มากๆครับ ก็อยากจะให้ดูกันจริงๆ Wandering Earth ปฏิบัติการมหันตภัย ฝ่ามหันตภัยเพลิงสุริยะ เพลิงสุริยะเรื่องนี้ไม่ค่อยเกี่ยวเท่าไหร่ แต่เรื่องหน้ามันเหมือนกับเขาทิ้งเชื้อไว้แล้วนะ ว่าจะเจออะไรเมื่อเราไปเรื่อยๆเนี่ย เรื่องหน้าอาจจะไปถึงวงโคจรของดาวพฤหัส แล้วก็เรื่องต่อไปอาจจะถึงระบบสุริยะ แล้วเรื่องต่อไปก็คือหนังตั้งใจว่าเราจะใช้เวลาเดินทางทั้งหมด สองพันห้าร้อย ปีกว่าจะถึงบ้านใหม่ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้จะทำภาคต่อไปได้เรื่อยๆอีกหลายพันปีนะครับ ก็ติดตามกันต่อไปแล้วพี่โอเชื่อว่าฮอลลีวูดน่าจะสนใจพล็อตเรื่องนี้ไปทำหนังในเวอร์ชั่นของตัวเองก็เป็นได้ครับ ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องตะกุกตะกักยังไงก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปแบบไม่ตัดต่อนะครับ อะไรที่พูดผิดก็ปล่อยผ่านเลยไป แล้วพี่โอก็จะไปแก้ในคำบรรยายหรือไม่ก็คุณผู้ชมช่วยแก้ให้ด้วยเลยก็แล้วกันครับ พบกันใหม่ในคลิปอื่นๆขอบคุณครับ สวัสดีครับ